แอฟ ทักษอรยอมรับคุยกับนนกุลไปด้วยกันถือว่า ถือผ้าคลุมให้นั่นเอง เนื่องจากกรณีที่ทำเอาโซเชียลฮือฮากันเลยทีเดียวไม่น้อยเลยค่ะสำหรับพิมทิราว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของได้โพสต์รูปคู่กับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรและพร้อมกับลูกของสาวๆทั้งคู่ด้วย และลูกสาว ของทั้งคู่ด้วยเนื่องจากก็ยังมีคลิปที่ทั้งคู่นั้นทักทายกันและสุดความน่ารักอีกด้วย งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตก็แห่แชร์กันสนั่นและทั้งเชียร์ทั้งคู่นี้อีกเช่นด้วยกัน แต่ก็ปรากฏว่าก็มีชาวเน็ตอีกกลุ่มนึงถูกจับสังเกตว่าที่แท้แล้วก็ยังมีหนุ่มอีกคนนึงก็เดินเคียงข้างกับไปกับแอฟ ทักษอรแต่ก็ยังเป็นคนที่ถือว่าผ้าคลุมให้ด้วยนั่นเอง ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวนั้นก็คือพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนะนนกุลที่ชานนท์หรือณชานนกุลนั่นเองจ้า และล่าสุดก็ในรายการ